ส่วนผสมมัน หอมจริง อกไก่ ขออนุญาตใช้มือนะ ล้างมาแล้วอันนี้จะเป็นอกไก่นึ่ง ผักบุ้งอร่อยมาก อกไก่ ขออนุญาตใช้มือนะ ล้างมาแล้วอันนี้จะเป็นอกไก่นึ่ง หอมจริง อกไก่ ขออนุญาตใช้มือนะ ล้างมาแล้วอันนี้จะเป็นอกไก่นึ่ง อร่อยมาก อร่อย อกไก่ ขออนุญาตใช้มือนะ ล้างมาแล้วอันนี้จะเป็นอกไก่นึ่ง อร่อย มีผักบุ้งลวกด้วย ผักบุ้งอร่อยมาก มีผักบุ้งลวกด้วย
ตำแตงเสร็จเรียบร้อยแล้ว กินกับอกไก่นึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอกไก่ที่เราหมักไว้นะคะ อกไก่นึ่งนั่นเองนะคะ ไปกินกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ส่วนผสมมัน อร่อยมาก ผักบุ้งอ่อนมาก กวนมัน ส่วนผสมมัน อกไก่
วันนี้เราก็จะมากินตำแตงนะคะ ใส่อกไก่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีขนมจีนนั่นเองนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ใส่มะเขือด้วยน้ำลายไหลนี่ค่ะ วันนี้เราก็จะมากินตำแตงนะคะ ใส่อกไก่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีขนมจีนนั่นเองนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ใส่มะเขือด้วยน้ำลายไหลนี่ค่ะ
อกไก่ ขออนุญาตใช้มือนะ ล้างมาแล้ว อันนี้จะเป็นอกไก่นึ่ง ส่วนผสมมัน น้องๆ อร่อยมาก อร่อย หอมจริง อกไก่ อกไก่ กวนมัน กวนผสมมัน อกไก่ ขออนุญาตใช้มือนะ ล้างมาแล้วอันนี้จะเป็นอกไก่นึ่ง มีผักบุ้งลวกด้วย มีผักบุ้งลวกด้วย อร่อยมาก ส่วนผสมมัน อกไก่ หอมจริง อกไก่ ขออนุญาตใช้มือนะ ล้างมาแล้วอันนี้จะเป็นอกไก่นึ่ง
วันนี้เราก็จะมากินตำแตงนะคะ ใส่อกไก่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีขนมจีนนั่นเองนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ใส่มะเขือด้วยน้ำลายไหลนี่ค่ะ
ผักบุ้งลวก
วันนี้เราก็จะมากินตำแตงนะคะ ใส่อกไก่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีขนมจีนนั่นเองนะคะ อร่อยมากๆเลย แล้วก็ใส่มะเขือด้วยน้ำลายไหลนี่ค่ะ
กวนมัน กวนผสมมัน อกไก่ กวนผสมมัน